สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า ตรงเนี้ยแต่ว่ามันเป็น map ยกน้ำหนักนะ แล้วก็ผมจะให้ดูว่าหน้าตาผมเปลี่ยนไปนะ นี่ หน้าตาผมเปลี่ยนไป แล้วก็ มาเล่น map นี้มีอะไรมั่งเอ่ย โซนต่อไป ผมจะเล่นแค่โซนหนึ่งเท่านั้นนะ มา ต้องอันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ ตัวไหนอันนี้อ่ะ กล้ามเนื้อขา นี่คือกล้ามเนื้อขา มาฝึกดู ต้องกดใช่ไหมคลิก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  auto เปิด auto train ขาแหละอันนี้แหละ แล้วก็เคลมไป win มา3 win แล้วก็เคลมตังมา ตังแล้วก็ win โอเค แล้วก็ เนี่ยอันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือยกน้ำหนัก อันนี้คือใช้กล้ามเนื้อยกน้ำหนัก กล้ามเนื้อแขน มันต้องยกไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็มันมีเงิน200เปิดอันนี้ได้ เปิดเปิดเปิด ได้เป็น uncommon เปิดอีกได้ตัวอะไร ได้เป็น uncommon มา สัตว์เลี้ยงใส่ ใส่ ใส่ดิ ใส่แล้วก็ใส่ แล้วก็โอ้โอ้เร็วนะ เร็วอยู่แหละ มา เอาดิ ไม่ต้องออกอ่ะ มา ปัง ปัง อวดใช่ไหมอวดอวด อวด นี่ โอเค ฮะ ว่าวินเยอะ ได้วินแค่หนึ่ง แต่ทำไมได้เป็นพันเลย ทำไมได้วินเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเปิดก่อน อี ฮะ อ๋ออันนี้วินอันนี้จำผิดโอ้ อันนี้ใช้เท่าไหร่นะ75มีไม่ถึงเปิดอันนี้ได้เปิด เปิดเปิดได้เป็น uncommon พึ่ง อยู่ไหนเลยสัตว์เลี้ยงสัตว์อันนี้ ใส่ มา ด็อก แล้วก็อันนี้ใส่ได้3ตัว มันโอเค ต่อไป ยกน้ำหนัก มัน เดี๋ยว อันนี้คือมันมียังไง โอเค ใช้ไหนได้เทน ออโต้ ตัวนี้ โอเค มาได้เป็น10,000แล้วหลักหมื่นแล้วไป มาที่ตรง นี้ วิ่งเร็วๆเนี่ย มา อันนี้ออกก่อน มา ป๊อก ป๊อก ไป ปุ่มมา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  มา มา เออ ทำไมเรามี20,000กว่าเลยเมื่อกี้เพิ่ง10,000เอง ยก ยกเร็ว อันต่อไปแสนใช่ไหม 70,000โอเคนึกว่าแสนหนึ่ง มี52เต็ม อันนี้ฝึกกล้ามเนื้อตรงนี้ ลองสิ เดี๋ยว นะ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องมาทางนี้ไม่ใช่เหรอมันต้องมาทางนี้แล้วมันตัวลอยโอ้โอ้เฮ้โอ้โห ได้ดูร่างกายเลยว่าโคตรผอม โอ้โห มาตัวเทน มีอันนี้อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงอันนี้ก็คือ 2,000 10,000อันนี้คือ70,000 70,000แล้ว70,000เลยอ่ะโคตรนาน รายวันเก็บไปแล้ว แล้วก็ เอกเหรอ มันเป็นเอกอะไรไม่รู้อะ จะ700,000ได้70,000แล้วจะ70,000แล้ว ใกล้70,000แล้ว70,000แล้ว เปลี่ยน โอเค มา ปิด เทก่อนดีกว่า โอเคไป มา เราใกล้ละใกล้ถึงแล้วนะ The Rock เราจะไปให้ได้ไกลที่สุดในโลกหนึ่ง แค่นี้พอ มาอวดอวดนี่ มาเก่งกว่า God God no no dad อะไรนะก็ไม่รู้ God ตัวมัน God ตัวมัน God โอเค God โอ้ no โอเค มา ต่อไปก็อีก สี่ พึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกเก็บไปแล้วใช่ปะ โอเคมี87เจมแล้วก็อู้เป็นแสน2 ล้านแล้วก็31 ล้านเหรอ งูมันเยอะจัง มันใช้กล้ามเนื้ออันนี้แค่อย่างเดียวแล้วพวกนี้จะมีไว้ทำไม หรือว่าใช้อันนี้หรืออันนี้ก็ได้ใช้ได้หมดเหรอ ไม่รู้อะ ทำไมเพื่อนสูงขนาดนี้ทำไมเพื่อนเป็นอย่างนี้ อันต่อไป500,000โอเค เพื่อนยกอะไรอ่ะ ทำไมไม่มีอ๋อหายตัว อยู่ดีมันก็หายตัว โอ้โห เป็น billion เริ่มมาตั้ง70ชิ้น เดี๋ยวนะ ใช้วินแล้วอันนี้คืออะไรทำไมเป็น trillion เป็น billion billion แล้วข้างล่าง billion ฮะ อันนี้เป็นพันทำไมมันมั่วขนาดนี้เนี่ย มันมั่วไปนะเนี่ยอันต่อไป2 ล้าน 2 ล้าน อีกนานเลยแหละ เร็ว เร็ว อีกนานเลย นานมาก น่าจะนานพอสมควร งั้นเดี๋ยวไปเจอกับตอนที่ผม ไอ้นี่เสร็จแล้วกันนะยกน้ำหนักเนี่ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมมาอัดต่อ